เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะ ได้รับรางวัลเป็นเจ้า Ice Monkey 201 ก็ถือว่าโอเค เอาล่ะ Daily Challenge วันนี้นะครับ ไหนดูซิให้เล่น 4 ตัวนี้เท่านั้นเหรอ ไม่มีกฎพิเศษให้เล่นไปถึงด่าน 40 ไม่น่าจะยากอะไรเท่าไหร่เลย เริ่มมาเราก็สามารถได้เงินจาก Buccaneer ได้ครับ แล้วก็ใช้ตัวป้องกันเพิ่มเติมอย่างตัวน้ำแข็ง ด่านนี้น่าสนุก ไป new game แล้ว hero ที่เขาให้เราเอามาใช้นี่ก็ถือว่าเป็น hero ที่เก่งประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ กำลังวางแผนกันวางแผน เริ่มมาต้อง hero อยู่แล้วครับ เพื่อเพิ่มเลเวลความแข็งแกร่งของเขา วางดีๆครับ ปาดเข้าให้จัดไป เริ่มมา ผมแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย พยายามซื้อ Buccaneer สายเงิน เงินมีเราถึงจะทำอะไรต่างๆได้นะ ถ้าไม่มีก็จะเศร้าครับ จุดที่มันโจมตีตรงนี้นี่มันดีมากเลยนะ มันแบบเป็นเส้นตรง กับเส้นทางได้เป็นอย่างดีนั่นเอง <coughs> นะครับ ของหยิบของ โอเค คือ Daily Challenge อันนี้มันง่ายจนไม่ต้องคิดอะไรก็ได้อะ ถ้าแค่ให้เล่นเล่นถึงแค่40 ด่านนี่มันง่ายมาก แต่ถ้าจะไปให้ถึงด่าน100ล่ะ ความสนุกมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เชื่อผมทุกคนลองทำตามที่ผมทำดู เราเล่นนะ พยายามทำให้ทุกด่านของ Challenge ไปถึงด่าน100ให้ได้ มันจะฝึกการ adapt หรือว่าการแบบพลิกแพลง ของเราครับ ให้มัน ด่านที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เราพยายามคิดให้มันเป็นไปได้ครับ แล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สิ่งที่ผมต้องการในด่านนี้คือการเงินก่อน การเงินต้องมี ก็เลยต้องเตรียมอัพ Merchantman นั่นเองนะ แล้วก็จะวางให้เต็มตรงนี้เลยเนาะแล้วเจ้า Merchantman เนี่ย หรือว่า Buccaneer มันเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถใช้ป้องกันในช่วงต้นเกมได้เป็นอย่างดี แต่ในอนาคตเวลาการเงินผมโอเคแล้วเนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนเขาขายแล้วก็เปลี่ยนเป็นสายอื่นซะ เรามี hero ช่วยทำให้มองเห็นพรางตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ต้องรีบอัพก่อนจบด่าน เมื่อกี้อาจจะไม่ทันนิดนึงด้วยซ้ำทันครับผม ดี เอาละตอนนี้ก็เพิ่มจำนวนแน่นอน คือมันไม่มีทางวางได้มากกว่า4ตัวหรอก หรือมันจะได้ถ้าเราวางดีๆ แล้วเราเว้นตรงกลางไว้ วางเรือดำน้ำ อย่าเลยฝืนไป อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ น่าลอง แต่ไม่เอาดีกว่า4คือ4ครับ หรือว่ามันได้ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมลอง แต่ก่อนอื่นที่จะลองอะไรนู่นนี่นี่นั่นนะ เอาเงินมาก่อนครับ Merchant Man ใกล้ละได้แล้ว2ตัว 3 มา 3 มา เร่งครับ บิดเครื่องเร่ง เร่งเงิน 4 มา แล้วก็ต้องเอาต่อด้วยนะ ต้องไปให้สุดมากกว่านี้ครับ ก็คือว่าเราจะไม่หยุดแค่ tier 3เราจะไปถึง tier 5เลย แล้วทุกตัวก็จะต้องเป็น tier 4ด้วย โอ้โห ด่านต่อไปต้องอัปเกรดให้กลายเป็น Hot Shot เพื่อทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีเหล็กได้ครับ แล้วก็เสริมการป้องกันให้แข็งแกร่ง มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเตรียมอัปเกรดเป็น Favor Trade ครับ จะแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกนะ ซึ่งแป๊บเดียวก็ได้แล้ว Tier 4มา พยายามทำให้ทุกตัวเป็น tier 4ก่อน แล้วก็เก็บซื้อเป็น tier 5ครับ แล้วก็ซื้อเป็น tier 5เอาเจ้านี่ก่อน tier 4อีกตัวหนึ่งครับ อย่างที่บอกครับ อัปเกรดได้ระหว่างด่านก่อนที่จะจบด่านนั้นมันดีอยู่แล้วอะ แต่ผมต้องรีบคิดแล้วว่าจะเอาใครเป็นตัวต่อ น้ำแข็งก็ดี มันดีหมดไปซะทุกตัวเลยทีเดียวเชียว น่าเล่น แต่เมื่อใดก็ตามที่ผมสามารถปรับเปลี่ยนในพวกตัวเรือตรงนี้ที่เป็นสายเงินให้เป็นสายต่อสู้ได้นะ มันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมาก เนี่ยและความสามารถ hero ที่ทำให้มองเห็นพรางตัวเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยอะเพราะว่า Buccaneer ที่เล่นอยู่นะปัจจุบันตอนนี้เขาตีเป็นด้วยตัวเองอยู่แล้ว เดี๋ยวรออัพ Favor Trade นี่แน่ งั้นตอนนี้ก็ ถึงเวลาครับที่จะต้องอัพเป็น Grape Shot ให้หมด เพื่อไว้ต่อสู้ด่าน 40ถ้ามี Grape Shot ทั้ง 4 ตัวเนี่ย ได้เลย แล้วก็เก็บเงินเพื่อซื้อเป็น tier 5 Trade Empire ราคาก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ ชิวๆเนี่ย เล่นมาจบแค่ 40 ด่าน มันง่ายมาก มันง่ายเกินไปครับ มันไม่ท้าทายแล้วมันก็ไม่มีความตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้น ใครออกแบบเนี่ยผมอยากจะรู้จริงๆ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ไปต่อให้ได้ถึงด่าน 100นี่สิ มันถึงจะสตาร์ทการเล่นที่แท้จริง เก็บรางวัล Insta Monkey 19,550 พร้อม รอกดน่าจะสัก2ด่าน 2ด่านนะ อีกด่านนี้น่าจะได้ถ้าจบด่านนะ โอเค Trade Empire มาแล้วครับผม มัน buff ให้กับ Merchantman ตัวอื่นๆให้แข็งแกร่งมากขึ้นด้วย ตอนนี้ผมว่าผมจะ pot shot ไปเลยแล้วกัน ปรับทุกตัวเป็น strong ไหม ได้อยู่นะ โอเค และหลังจากนี้ครับ เราจะเสริมการป้องกันของเราขึ้นมา ตัวน้ำแข็ง สายบนจริงๆสายบนแบบมันมองเห็นพรางตัวแต่มันเก่ง รู้สึกขัดอีกอะ รู้สึกขัดอีกอะไม่ ครับ ผมต้องสร้างให้การป้องกันทั้ง4แดนมันเท่าเทียม โดยการเจ้านี่อัพเป็นสายกลางก่อนแล้วกันเป็นแค่ Snowstorm แล้วก็ Refreeze Snowstorm มาแล้ว Refreeze เช่นกันครับ Snowstorm Refreeze แต่ว่าพออัพ Refreeze เนี่ยมันยิงเหล็กไม่เป็น มันจะทำ damage ใส่ไอ้เจ้านี้ไม่ได้DDT แต่ไม่เป็นไร หน้าที่ของเขาคือ การ slow นั่นเองนะครับผม วางทั้ง4หัวมุมเมืองครับ
Tracking MOAB.
โอเค4หัวมุมเมือง เพิ่มพลังเข้าไป
Beau.
โอเคครับ เพิ่มอีก มันจะสนุกไอ้ตรงนี้นั่นแหละ การที่เรามีเงินพอประมาณแล้วเราก็แบบสร้างการป้องกันเข้าไปแบบเต็มที่แบบนี้มันจะเริ่มสนุก เอาเป็น มันก็ต้องเอา refreeze อะ การมี refreeze เป็นอะไรที่ดีมากครับ ไม่งั้นไม่จะทำ damage ใส่ตัวที่ติดน้ำแข็งไปแล้วไม่ได้ แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีให้ดียิ่งขึ้นด้วยแน่นอนครับเติมให้ครบทั้ง4มุม4มุม เปียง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  เอาอีกครับ เราต้องเริ่มวางแผนละ คือพวกนี้ผมสามารถวางได้โดยไม่ต้องคิดอะไรมากเท่าไหร่ครับเพราะมันเป็นแค่ tier 4ถ้าเราคิดจะเล่น tier 5เมื่อไหร่ตัวนั้นนะต้องคิดให้ดีๆต้องเป็นตัวที่ Exclusive มากๆซึ่งจุด Exclusive ที่ผมคิดเอาไว้นั้นนะผมคิดเอาไว้ละ โอ้ โอ้ไอเดียบรรเจิดมาละ ผมคิดอะไรออกหนึ่งอย่าง แต่ก็ไม่ดีหรอก ตัวเหล็กต้องให้คนกระเทาะให้หน่อย หรือว่าให้มันมาถึงเจ้าตัว
Tracking VFV.
คือไอ้น้ำแข็งสายบนของผมเนี่ยตีเหล็กเป็น วางไว้ตามหัวมุม เพราะว่าตัวที่พอจะเล่นบนบกได้ก็มีแค่ไอ้เจ้านี่เท่านั้นแหละครับ
C'est beau.
มา อีกมุมหนึ่ง เราเคยลองแล้วเจ้าเนี่ย damage ของมันนั้น ไม่น่าเชื่อถืออย่างแรง แต่เราต้องหยิบมาทำให้ work มันคือความท้าทายครับ โอเค เอาล่ะเราเริ่มสร้างการป้องกันอันสุดยอดได้แล้วดีกว่า วางไม่ได้เหรอไม่เท่เลยงั้นวางไว้ตรงนี้ ไปอีกตัว พวกนี้เป็นพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ คือใหญ่จริง เสีย5 ครับผม
Tracking VFV. Hey!
เสีย5ครับผม พวกนี้ก็คือพี่ใหญ่ น้ำแข็งนี่ใจมันอยากได้ refresh จริงๆนะ เอาไป อันนี้เราเอา Absolute Zero ครับ ได้แล้ว
Every time.
คำถามคือจะให้เขาตีเหล็กเป็นด้วยไหม คือจริงๆมันควรมากๆ แต่วงแค่นี้มันก็ได้อยู่แล้วอะ ผมเอาให้มัน damage ใส่เหล็กได้ด้วยแล้วกัน refreeze ช่างมันครับคนที่ refreeze คือเจ้านี่โอเค ด่านนี้บอกเลยครับเป็นด่านแห่งการเย็นเจี๊ยบ มีทั้ง slow มีทั้งเย็นครับ เย็นจริง แล้วดูสิครับมันแทบไม่ได้เดินมาเลย เดี๋ยว มันหยุดน่าเกลียดเกินไป มันต้องมีคนขยี้ด้วยไม่งั้นนานเกิน สร้างคนขยี้ครับ ต้องอัพ refreeze แน่ๆ เท่านี้แหละมันจะเร็วขึ้นหน่อย โอเค
Yeah.
ตามหัวมุมต่างๆก็ ใช้ได้ ถือว่าด่านนี้ดีนะเนี่ย รออัพให้เจ้านี่กลายเป็น tier 5ครับ ซึ่งแป๊บเดียวก็ได้ละ Super Bristol โจมตีเข้าไป การเงินถือว่าน่ารักเพราะว่าเราได้พวกเรือพวกนี้มาตั้งแต่แรกๆไง ได้แล้ว Super Bristol ฮ่าฮ่า อยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเราเล่นน้ำแข็งจำนวนประมาณนี้ พวกบลูเนี่ยมันจะผ่านเรามาได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าทางน่าจะยากครับ บุกมาอย่างนี้ก็เสร็จเราสิ ตัวน้ำแข็ง เขาก็พอสู้เป็นนะครับถึง damage จะไม่เยอะแต่การ slow ของมันดีเนี่ยเจ้าเนี่ยทำ damage เยอะ มันอยู่ข้างหน้าไง เหล็กๆอะไรก็ทำ damage ได้สบาย แต่ผมเซ็งที่วางตรงนี้ไม่ได้มันต้องวางเป๋ นั่นแหละวางเป๋ก็ได้ ไหนๆน้ำแข็งก็เป็นตัวเด่นของด่านนี้ประมาณนึงแล้ว เราก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งของพวกเขาออกมาให้ครบ ทุกตัว ทุกตัว เขามองเห็นพังตัวอยู่แล้วแต่จะให้ยิงเหล็กเป็นก็ต้องอัพใส่บน แต่ว่าเรามีเจ้าเนี่ยคอยทำลายกัน เป็นสถานะแปลกๆให้อยู่อัพไปเถอะ
Yeah.
เย็นละสิ ผมบอกเลยว่าด่านนี้เย็นจัด รอให้เขาเป็น tier 5ให้ได้ก่อน อะไรมาผมก็ไม่กลัวละ แล้ว hero ใกล้จะ20หรือยัง16 20เมื่อไหร่มันจะมีเครื่องบินน่ะที่ยิงตลอดเวลาสิ่งนั้นน่ะช่วยทำ damage ได้ดีมากผมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนตัวเรือใดๆทั้งสิ้นเลยก็ได้นะ แล้วก็เล่นมันแค่นี้ พร้อมไหมจบด่านนี้ครับได้ tier 5เตรียมฮัลโหลกับเจ้าตัว COMG โดนหนีเข้าไปนะ ไม่รอด มันต้องไม่รอดแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้มากๆเลยอะ น้ำแข็ง tier 5ทุกตัว
Tracking ZOMG.
เขามาใกล้ก็โดนครับติด slow ติด slow โอ้โห ไม่ได้ไปไหนเจ้านี่ก็ทำ damage ดีเจ้านี่ก็ใช้ได้ มันอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการ แต่ก็เพียงพอในการผ่านด่านแล้ว ผมเพิ่มน้ำแข็งไว้ตรงนี้ ตรงตามหัวมุมต่างๆพวกนี้มันถือว่าเป็นจุดที่น่าวาง
Oui.
ทำให้เป็น refreeze โอเค จิ๊ดจ๊าดบอกเลยด่านนี้ครับ แช่แข็งกันสนุกเลย ผมรู้สึกว่ามันสามารถวางเพิ่มได้ ปั๊บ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 วงมันกว้างดีจริงๆเลยนะ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บเงินมี เราทำได้ทุกอย่าง ด่านนี้ครับบอกเลยว่าเย็นจัด
Yeah.
ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าเจ้าพวก DDT เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเถียงทีมเราได้มากน้อยขนาดไหน นี่ตรงนี้น่าวางนานแล้วแหละ วงมันใช้ได้อยู่4ตัวพอไม่ต้องเยอะไปกว่านี้หรอก แค่นี้ก็สุดยอดละ วางไม่ได้แล้วเนาะ วางให้เสร็จก่อนที่ด่าน90หรือว่ามากกว่านี้จะมาเดี๋ยววะ นี่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ผมบอกตรงเลยนะผมเพิ่งเคยที่จะสแปมน้ำแข็งมากขนาดนี้ครับคือมันเป็นตัวหลักและเป็นตัวเด่นไปเลยอะ เพิ่งเคยทำ ปกติผมจะไม่ค่อยใช้เขาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเนี่ยเราต้องสร้างตั้งกี่ตัวครับผมถึงจะรู้สึกว่ามันปลอดภัย
Tracking ZOMG.
ทั้งที่เราเล่นตัวอื่นเนี่ยมันเน้นความแข็งแกร่งตัวเดียวไปเลย แบบชัดเจน มันดีกว่าไง แล้วก็ DDT กำลังจะมาในด่านต่อไปผมอยากรู้มากเลยว่ามันจะมาได้สักเท่าไหร่ ด่าน90 DDT จะเริ่มผุดออกมานะ โอ้เงินไม่พอแฮะ อ่ะดู DDT สิ
DDT, DDT,
โอ้โห มันโดนแช่จน
some serious damage.
ไม่ได้เดินไปไหนแล้ว hero เราเลเวลเต็มแล้ว ทีมนี้เริ่มเถียงศัตรูได้มากขึ้นนะครับ น้ำแข็งล้วนๆ มาอีก น้ำแข็งล้วนๆ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ผมว่ามันยังวางได้อีกอะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไป
DDT, DDT.
แค่นี้ก็พอ คือ DDT ไม่มีความน่ากลัวใดๆทั้งสิ้นเลยครับออกเป็นตัวง่ายไปเลยด้วยซ้ำ แล้วเงินเรามันมีผมว่าไม่อยากคัด ความรู้สึกเรื่องการเงินของผมอะคือแบบถ้าไม่ได้วางอะไรลงไป ผมคงจะอยู่ไม่ได้ เพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ผมอยากรู้เหมือนกันว่าทีมนี้มันจะไปได้ขนาดไหนกันถ้าเกินด่าน100ไปแล้วล่ะ คือ DDT สู้ทีมนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะโอเค เพราะว่า DDT เนี่ยมันเร็วแต่มันพอมันโดนการสโลของทีมเราเข้าไปทีอ่ะ มันแพ้ทางอยู่แล้วอ่ะ นี่ วิสัย คือใช้เงิน เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะ ที่ผมวางลงไปในแต่ละจุดเนี่ยก็ใช้เงินไม่น้อยนะแต่รู้สึกว่า เงินที่ได้มาจาก ไอ้ Merchantman เนี่ยมันเยอะ สร้างแทบไม่ทันอยู่เนี่ย โอเค เพิ่ม ผมอยากให้มันแบบหลุดมาได้เยอะๆจังผมจะได้ดูว่าไอ้พวกตัวข้างๆที่ผมสร้างเอาไว้เนี่ย มันช่วยต่อสู้โดยรวมได้ดีขนาดไหนนี่ด่าน98โอเคเริ่มหลุดมาละ โอเคมันเริ่มมีหลุดมาบ้างก็ เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้นะผมอยากรู้ว่าถ้าศัตรูมันหลุดมาได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไง DDT ต่อให้มันเสริมเหล็กไงมันก็สู้ไม่ได้แต่ด่าน100นี่นะสิ
Heads up, tracking PAD.
ด่านนี้ไม่แน่ ผมลองไม่กดความสามารถอะไรเลยดู ที่บอกไม่กดความสามารถเพราะผมอยากรู้ว่าถ้าผมไม่ให้ hero เนี่ยช่วยทำ damage ขึ้นมาเนี่ย ทีมนี้มันจะสู้เองได้สักเท่าไหร่ไง เท่าที่ดูจากทรงนะตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยว้าวขนาดนั้น เริ่มมีพังออกมาแล้วเนี่ยพอมันติดน้ำแข็งทีคือมันแทบจะเสร็จเลยครับ โอเคเราชนะด่าน100แน่นอน เหลือแค่ CMG แล้วไม่เท่าไหร่แล้ว สบายได้รับรางวัลเป็น Darling Gunner 220 ก็ถือว่าเป็น tier ที่ไม่ได้ต่ำมาก โนใช้ได้ใช้ได้ เพิ่มขึ้นไปอีก เดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันนานถ้าจะสร้างแบบนี้ โอเคมันคือตัว T ครับ น้ำแข็งคือตัวที วางก่อน วางกัน อยากวางให้มันเต็มพื้นที่ มันพอมันผ่านด่านร้อยมาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าพลังในการทำลายของมัน drop ลงไปมาก แย่แล้ว ชักไม่สวยแล้วสิ แย่แล้ว เราต้องทำยังไง มันเหมือนจะได้แต่มันก็ไม่ได้ครับ คำว่าไม่ได้ที่ผมพูดไปนั้นก็หมายถึงว่ามันเริ่มจะไม่ไหวนั่นเอง ทีมจี๊ดจ๊าดของเรานายจะ ดีเด่นแค่ผ่านด่านร้อยเหรอฮะ นายจะไปมากกว่านั้นไม่ได้เลยเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอานะ แช่บอร์ด อย่าดูถูกพลังนะ พลังแห่งการแช่บอร์ดของผม อัปเกรดได้ เห็นวันนั้นมีคนแนะนำเรื่องของการอัปเกรด โอเค เข้าใจละ อัปเกรดโดยใช้คีย์ลัดครับ คือตัวมอม้าสระไอกับฝอฝา แค่ไว้ก่อนผมกลัว มอม้าคือสายบน ตัวสระไอไม้ม้วนอะสระไอไม้ม้วนอะอันนั้นก็จะเป็นอีกอันนึงกดเข้าไป เร่งหน่อย แช่เก๊กไปก่อน แย่แล้ว <laughs> แย่แล้วผมรู้สึกว่าการบุกของมันนั้น มันเยอะมากกว่าที่ทีมผมจะเริ่มรับไหว น้ำแข็งมันเริ่มทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีสมกับเป็นน้ำแข็งมากขึ้นเรื่อยๆ โอเค นายไปแล้วไปแล้ว โอเคเต็มที่ละ น้ำแข็งเต็มพื้นที่ใช้เงินไป โอเคมากๆ กด skill เพิ่มความโหดละ นอกจากน้ำแข็งก็ต้องใช้ตัวอื่นบ้างนะครับ หยุดก่อนอย่าเพิ่งมาหยุดก่อนอย่าเพิ่งมา หยุดก่อนอย่าเพิ่งมา มาอีกใช่ไหม หยุดก่อนอย่าเพิ่งมาการช่วยยื้อไว้ได้สักแค่ชั่วครู่เนี่ยมันก็ยื้อเวลาได้เยอะเหมือนกันนะ สวยงามเดี๋ยวเล่นสักด่าน110พอ ผมรู้สึกว่ามากไปกว่านี้นี่คุณจะเริ่มเห็นความอ่อนแอของทีมนี้ เพราะฉะนั้น109จะพยายามใช้ skill ให้น้อย แช่แบบนานไปเลย มันแช่อยู่นะแต่ตัวที่มันพังออกมามันจะไม่ได้แช่ ใช่ ใช่ แช่แบบใหญ่ cooldown มัน เหมาะสมต่อการกดมากๆแล้วก็แช่เบื้องต้น แล้วก็แช่เบื้องต้นแล้วก็เตรียมใช้ถ้าไม่ตาย DDT และด่านนี้ DDT เงิบแน่ครับเราชนะทาง DDT ค่อนข้างจะชัดเจนนะ ถ้ามันมาเยอะเดี๋ยวเราก็แช่บอร์ดมันครับ ใครทำ damage ได้เยอะสุดโอ้โหเอเทเน่เป็นล้าน เดี๋ยวแล้ว hero อุ้ยชนะละด่าน110ด่านนี้ด่านสุดท้ายครับ ผมจะไม่ไปไกลมากกว่านี้ละ เราต้องมีสัจจะ เอาละแช่ครับ กด skill พอแช่ไปจนพอประมาณ เราก็แช่ครับ แช่ครับ แช่ครับ อยากรู้จักก็แช่มันบ่อยๆนั่นแหละ แช่ครับ แช่ครับ เอาไงมาได้ไหมล่ะ กด skill ครับ แช่ครับ แช่แบบใหญ่ครับ เรียบร้อยไหมล่ะ ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวพอละ ไปดีกว่า <laughs> เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการป้องกันในครั้งนี้ครับทีมแห่งความเย็นเจี๊ยบ มันมีอยู่จริงนะ ตัวน้ำแข็งเนี่ยถ้าเราเล่นดีๆเขาก็เก่งกว่าที่เราคิดเพราะว่าเขาสามารถที่จะต่อสู้กับพรางตัวให้กับเราได้ เอาเป็นแค่ Cold Snap เท่านั้นแหละเขาก็จะตีพรางตัวเป็นแต่ว่าเราเล่นถึง Bristlement Embrittlement นะแล้วก็ Super Brittle แข็งแกร่ง ทีมนี้นี่จัดน้ำแข็งทุกสายเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เขาก็แสดงพลังให้เราเห็นครับว่าสแปมน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านด่านร้อยได้เช่นกัน ใช้ให้เป็นนิดนึงแต่ว่าด่านนี้มันมีข้อได้เปรียบนิดๆตรงที่ว่า เรามี hero อย่างเอเทเน่ช่วยทำให้มองเห็นพรางตัว จริงๆมันก็ไม่ได้มี effective อะไรมากขนาดนั้นนะ แต่เขาก็เป็นหนึ่งใน hero ที่เก่งมากสำหรับเกมนี้อยู่แล้วด้วยนั่นเองครับผมโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยและก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกราบสวัสดีครับผม